เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน
รู้หน้าที่มีวินัยใฝ่ความดี เทศบาลตำบล Huaiyod โดยนายธวัชชัย วรพงษ์พัฒน์นายกเทศมนตรีตำบล Huaiyod ขอเชิญเที่ยวงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2566 วันเสาร์ที่ 14 มกราคม 2566 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ โรงเรียนเทศบาล Huaiyod วิทยา พบกับความสนุกสนาน กิจกรรมการแสดงบนเวที การแสดงดนตรี การจับหางบัตรลุ้นรับรางวัล เกมสันทนาการ การแข่งขันทางวิชาการ และกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมาย อย่าลืม พาเด็กๆมาสนุกอย่างสร้างสรรค์ ในงานวันเด็กแห่งชาติปีนี้ ที่โรงเรียนเทศบาล Huaiyod วิทยา
ชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่10อย่างด้วยกัน